สวัสดีค่ะ นางสาวประภัทรพรสิริรักษ์นภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ V1 ค่ะ อ๋อ มุกค่ะ V1 <laughs> คุณพ่อชอบค่ะ ไม่มีค่ะ อยู่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ปี 1 ม.กรุงเทพค่ะ อายุ 18 ปี สูง 167 หนัก 51 กิโลกรัมค่ะ ครั้งที่ 2 ค่ะ วีค 3 ค่ะ วีค <laughs> คือเหลือ 3 วีคสุดท้ายข้างหลังอะค่ะ ดำค่ะ ดำค่ะ
ดำค่ะ
เขาบอกว่าหนูดำอะ 18 ธันวา 2538 ค่ะ เกิดที่สกลนครค่ะ แต่พอเกิดแล้วก็มาอยู่ที่ขอนแก่นเลย พี่เนทค่ะ เว้นวรรคค่ะ เขียวค่ะ พี่แม็กค่ะ พี่ปูนค่ะ ร้องเล่นกีตาร์ค่ะ ร้องเพลงเล่นกีตาร์ค่ะ พี่พอสกับพี่อ้ำค่ะ มุมห้องน้ำค่ะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ ปอนค่ะ ด้วยความที่รู้จักกันมาก่อนด้วยมั้งคะ หมอนครอบครัวค่ะ เป็นหมอนสกรีนครอบครัว ศิลปินนักร้องเพลงป๊อปแดนซ์อันดับต้นๆของเมืองไทยค่ะ ส้มตำค่ะ ตาค่ะ นาฬิกาค่ะ ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจค่ะ ถนัดสุดลีลาค่ะ ไม่เคยบอกคุณพ่อคุณแม่เคยมีแฟนเป็นทอมค่ะ ถ้านึกได้ตอนนี้ก็คงเป็นกระโปรงเปิดกระโปรงเปิด
กระโปรงเปิด
ตอนที่มหาลัยอะค่ะลมมันพัด ได้ที่1 To be number one ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจมาก
สวัสดีครับภูมิสิทธิ์วงศ์สมบูรณ์ภูมิ V2 ครับผม ภูมิ V2 ครับผมคุณแม่เป็นคนตั้งครับยังไม่มีครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ26 173 57ครับครั้งที่3ครับ สุดท้ายเลยครับ มะม่วงครับ <laughs> คือ เพื่อนบอกว่าผม หน้าเหมือนมะม่วงครับหน้าเหมือนมะม่วงครับ
หน้าเหมือนมะม่วงครับ
8 เมษายน 2531ครับกรุงเทพมหานครครับพี่พัชชัย F2 ครับ <laughs> ที่ชอบ When I Was Your Man Bruno Mars ครับ สีขาวครับ แม็กครับจิ้นกับน้องเวแล้วกันครับน้องเขาน่ารักดีครับ งานอดิเรกงานอดิเรกงานอดิเรกขายของครับ พี่ยาย่าครับพี่ยาย่าครับพี่ยาย่าครับสระน้ำครับ ทรอยครับ ไอปอนครับมันตลกดีครับ <laughs> ครีมทาผิวครับนักร้องครับ พี่แกงไก่ครับ จมูกแล้วกันครับไม่มีเลยนาฬิกาแล้วกันครับ <laughs> ไม่ใช่ด้วย ทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจครับ ร้องเต้นแสดงครับ ที่ไม่เคยบอกใคร เดี๋ยวนะ ไม่มีอ่ะเดี๋ยวนะครับความลับที่ไม่เคยบอกใครอ๋อผมมีฝอยอยู่ที่หนึ่งครับไม่เคยบอกใครเลย น่าอายที่สุดแมลงสาบบินมาเกาะครับภูมิใจที่สุดตอนรับปริญญาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจักรจันทร์ศิระพัฒสอนสามงามมีV3ค่ะ อับดุลไอ ชื่อจักรจันทร์ V3 ค่ะ ก็พอดีแม่ตั้งท้องค่ะ แล้วพ่อชอบร้องเพลง แล้วก็มีป้าอยากให้ชื่อจักรจันทร์อยากได้จอจานค่ะ เลยชื่อจักรจันทร์ ก็พอดีแม่ตั้งท้องค่ะ แล้วพ่อชอบร้องเพลง แล้วก็มีป้าอยากให้ชื่อจักรจันทร์อยากได้จอจานค่ะ เลยชื่อจักรจันทร์ยังค่ะ เรียนที่กำแพงเพชรพิทยาคมค่ะ อายุ 17 ปี ส่วนสูง 170 น้ำหนัก 54 ค่ะ ออดิชั่นครั้งแรกค่ะ แต่ว่า 3 วันเลย อยากอยู่ถึงวีคสุดท้ายเลยค่ะ ไม่มีฉายาค่ะ เกิดวันที่ 28 พฤษภาคม 2540 ค่ะ เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แต่ว่าเรียนที่กำแพง ชอบพี่ซานิค่ะ เพลงแฟนเพื่อนของพี่ลูกโป่งค่ะ อยากได้สีฟ้าค่ะ ชอบสีฟ้า พี่แม็ก อยากจิ้นกับทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ
ทุกคนค่ะ
งานอดิเรกก็นอนค่ะ นอนนอน ชอบพี่อัมพัชราภา ห้องนอนค่ะ หนังเรื่องโปรดชอบทุกเรื่องเลยอะเวลาดูในโรงอะค่ะ พี่วุกค่ะ เพราะเหมือนแบบว่าสนิทกันตั้งแต่ไอดอลแล้วค่ะ ตุ๊กตา อยากเป็นนักแสดงค่ะ ต้มยำกุ้ง ตาค่ะ ชั้นใน <laughs> อยากมีงานทำค่ะ แล้วก็เลี้ยงพ่อแม่ได้ค่ะ ร้องเพลงเต้น หนูจะบอกอย่างนี้ได้ยังไงอะเขาว่าบอกใครไม่ใช่หรอ ก็เคยกดในว่าผมกดในว่าผมกดในว่าผม ก็เข้ามาเป็น 12 คนสุดท้ายของ AF เนี่ยค่ะ
สวัสดีครับชลกมลปอน V4 ครับ ที่ถามว่าอะไรผมลืมชื่อปอนครับ V4 ครับ เพราะว่าแม่ดูหนังดูละครเมื่อก่อนสมัยก่อนครับพระเอกชื่อปอนแม่ก็ตั้งชื่อผมเป็นปอนครับไม่มีครับม.รังสิตครับวิศวกรรมเครื่องกลครับอายุ18ปีส่วนสูง176ครับน้ำหนัก66ครับออดิชั่นครั้งแรกครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ปอนคอนแวนต์ครับคือเพื่อนผมบอกว่าผมเป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่นะครับคือผมเป็นคนแบบใครรู้จักกับคนเขาไปทั่วเงี้ยครับแล้วทีนี้ก็มีผู้หญิงเยอะ
ผู้หญิงเยอะ
เขาเรียกว่าปอนคอนแวนต์เพราะว่าคอนแวนต์ส่วนมากก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนเงี้ยครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ30 กรกฎาคม 2538 ครับ พี่รอนครับ น่าจะเป็นเชื่อเถอะครับครับสีน้ำเงินครับ ผมว่าพี่แม็กครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ วาดรูปครับฟังเพลง ณเดชน์ครับถ้าเป็นมุมโปรดผมขอหน้าคอมดีกว่าครับ เชอร์ล็อกโฮมครับ พี่เมย์ดีกว่าครับผมสนิทกับพี่เมย์ที่สุดผมว่าผมกับพี่เมย์น่ะคือเหมือนเคมีตรงกันคือไปกันได้ครับ เพราะผมครับทำงานในวงการบันเทิงถ้าไม่ทำก็กลับไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมครับผัดไทยครับ รอยยิ้มแล้วกันครับกางเกงในครับ ทำความฝันทำให้พ่อแม่มีความสุขครับ วาดรูปครับผมชอบตดครับ ผมขี้ร้องไห้มาก42 คนบ้าน AF ครับ
สวัสดีครับศิลาชวกิจการนะครับชื่อเมย์นะครับผม V5 นะครับ เผื่อมีขี้ตาโอเคครับ เมย์ V5 ครับแม่ตั้งให้ครับมีแล้วครับธรรมศาสตร์ครับ22 ปีครับ179ครับหนัก66ครับ1ครับ ปีสุดท้ายเลยครับ เมเม่ครับเพื่อนๆชอบเมเม่ซังครับ ตัวญี่ปุ่นครับ8 กุมภาพันธ์ครับ2535ครับกรุงเทพครับชื่อต้น AF ครับโดยไม่มีเธอครับสีเขียวครับแม็กครับ มุกนะครับ เล่นกีตาร์ครับเมพิชนาธครับ ห้องครัวครับFinal Destination ครับภาค 4น้องปอแล้วนะครับเหมือนสนิทกันมากที่สุดครับ กีตาร์ครับเป็นศิลปินครับ กะเพราไก่ครับมือครับนาฬิกาครับเป็นศิลปินโด่งดังครับผมเล่นกีตาร์ร้องเพลงเบสครับ percussion ครับ นึกไม่ออกเลยมีไหมเนี่ย ติดหนี้แล้วนะครับ ข้ามครับไม่มี ทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับหาเงินได้เยอะครับ
สวัสดีครับ แม็กวสุก้าครับผม V6 ฮะ แม็กครับผม V6 ฮะแม่ตั้งให้ครับมีแล้วครับเรียนราชภัฏโคราชครับอายุ22 เอ้ย24 ปีครับน้ำหนัก58สูง177ครับครั้งที่5ฮะครับวิสุดท้ายครับ <laughs> ฟูครับหัวฟูครับ22 เมษายน33ครับโคราชครับนัททิวกับพี่ซานีฮะโอ้เยอะเลย <laughs> สีเขียวครับพี่ภูมิครับน้องเวแล้วกันฮะเกาะผู้หญิงเกาะผู้หญิง <laughs> เล่นดนตรีครับ ไม่ค่อยรู้จัก <laughs> ฮะ <laughs> อะไรนะพี่เตียงนอนครับ Inception ครับ ตายเลือกพี่ภูมิครับคือพี่ภูมิร้องเพลงเพราะครับน่าจะร้องเพลงกล่อมแบบให้แบบลืมความทุกข์ความเศร้าไปได้ <laughs> ไม้แคะหูครับเป็นนักร้องครับปลาหมึกครับหู <laughs> หัวผมเป็นอวัยวะไหมพี่นาฬิกาครับเป็นซูเปอร์สตาร์เอเชียครับเล่นกีตาร์ครับเป่าทรัมเป็ตฮะ <laughs> ไม่บอก <laughs> ความครับ
เออ
โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่ได้เข้าบ้าน AF ครับ
สวัสดีค่ะ หันชลักษณ์จันทร์พันธ์ V7 ค่ะ ชื่อเวค่ะ V7 ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ตั้งให้ค่ะ อายุ 19 ส่วนสูง 167 น้ำหนัก 54 ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เรียนที่ม.กรุงเทพคณะนิเทศค่ะ ครั้งที่ 1 ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะฉายาเหรอคะ เออ
อือค่ะ
เพราะหนูแบบว่า ช้ากว่าเพื่อนตามเพื่อนไม่ทันแล้วเขาก็จะชอบว่าแบบนี่ไม่รู้หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พัชชากับพี่ซันนี่ค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงอุบลค่ะ สีม่วงค่ะ น่าจะพี่แม็กนะคะ <laughs> ต้องมีคู่จิ้นด้วยเหรอคะ ไม่รู้ <laughs> ร้องเพลงทำขนมเต้น แล้วก็อ่านนิยายดูซีรีส์ค่ะ ดาราคนโปรด ดาราไทย ดารา
ใครก็ได้เลยครับ
EXO ค่ะ มุมโปรดในบ้านในครัวค่ะ หนังแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ จองจำกับเพื่อนหนึ่งคนจะเลือกใคร น้ำ น่าจะเข้ากันได้ที่สุดแล้ว ที่ทำผม <laughs> คิดว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ นักร้องค่ะ อาหารจานโปรดส้มตำค่ะ ตามค่ะ ตาหมวกค่ะ ทำให้แม่มีความสุข ที่สุด แล้วก็ทำให้แม่ภูมิใจที่สุด แล้วก็ ครั้งหนึ่งชีวิตต้องได้ร้องเพลงละครเวทีค่ะ ร้องเพลง เต้น รำค่ะ เป็นคน เก็บข้อมูลทุกอย่างโดยที่ทุกคนคาดไม่ถึง เรื่องน่าอายที่ไม่ค่อยอายอะไรเลย
ไม่ค่อยอายอะไร
ไม่ค่อยอายอะไรเลยค่ะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยอาย เรื่องที่ภูมิใจที่สุดก็ติด AF เนี่ยค่ะ
สวัสดีครับปูนนะครับปรัดรัตตัญญูครับผม V8 ครับ ชื่อปูนครับผม V8 ครับก็พ่อตั้งให้ครับพ่อเป็นมัณฑนากรครับ ยังไม่มีครับจบแล้วครับจบมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาควิชาบัญชีครับอายุ 22 ปีครับสูง 178 ครับน้ำหนัก 62 แล้วออดิชั่นครั้งที่ 2 ครับปีครั้งแรกปี 10 ครับ สัก7แล้วกันครับปูน้อยครับกับรถคุณรถไฟครับเป็นชื่อปูนครับแล้วก็แบบมันมีคนตั้งให้แบบปูนปูนอะไรเงี้ยเป็นคุณรถไฟใช่ครับ13 เมษายน 2535 ครับผมเป็นคนจังหวัดกรุงเทพครับแต่แม่เป็นคนเชียงใหม่ครับพี่ไอซ์ครับ AF9 ครับตอนนี้ก็ชอบหากฉันตายครับสีฟ้าครับผมน่าจะเป็นแม็กครับ น้องเวก็ได้ครับ งานอดิเรกก็อ่านหนังสือฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงเล่นดนตรีครับดาราคนโปรดก็พี่แดนวรเวชครับมุมโปรดก็เตียงนอนครับหนังเรื่องโปรดIn Time ครับผมปอนครับน้องปอน น่าจะคุยกันเยอะสุดครับน่าจะสนิทกันสุดครับ ก็ ความมั่นใจมั้งครับ <laughs> น่าจะต้องเป็นนักร้องก่อนครับ <laughs> อาจจะต้องมีเพลงเป็นของตัวเองก่อนเลย <laughs> แซลมอนครับน่าจะเป็นตาครับเคยมีคนบอกครับ นาฬิกาครับ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับแล้วก็ได้ เอาสิ่งที่ชอบกับ งานมาเป็นสิ่งเดียวกันครับก็จะได้ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตครับก็เล่นดนตรีครับแล้วก็ การละครเล่นละครแล้วก็ ละครเวทีหนังสั้นอะไรเงี้ยครับความลับที่ไม่เคยบอกใครขนาดผมยังไม่รู้เลยครับ <laughs> ตกเก้าอี้ครับตกเก้าอี้ที่มันห้อยๆอ่ะเป็นแบบเก้าอี้ไข่รูปไข่ที่มันแบบว่าห้อยๆแล้วมันเป็นเหล็กแล้วก็อยู่ดีเหล็กก็แตกปุ๊บแล้วก็ตกลงมาปุ้มแล้วก็แบบหันกันทั้งร้าน <laughs> เป็น AF11 นี่แหละครับภูมิใจที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตลอดแล้วก็อยากจะมาถึงจุดนี้ให้ได้อยากพิสูจน์ให้ที่บ้านแล้วก็คนอื่นรู้ครับ
สวัสดีค่ะ หมวยลี่พัชอรธานีวัชรกุลค่ะ V9 ค่ะ หมวยลี่ V9 ค่ะ เพราะว่าหน้าหมวยค่ะ เป็นลูกคนจีนด้วย ลี่คุณแม่เติมค่ะ ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน มีแล้วค่ะ หนูเหรอคะ พี่อ่ะ หนูเรียนนานาชาติรามคำแหงค่ะ อายุ 20 ค่ะ ส่วนสูง 168 น้ำหนัก 48 ค่ะ ครั้งแรกค่ะ ดี เอาเท่าไหร่ก็ได้หนูไม่เกี่ยงอะฉายาหมวยซิมอะคุณแม่เรียกอะค่ะ คือหมวยแล้วยังซิมให้อีก 23 สิงหา 2536 ค่ะ กรุงเทพค่ะ พระแพงค่ะ เหงาแทนกันดูไหมค่ะ อยากได้สีม่วงค่ะ คิดว่าพี่แม็กค่ะ คิวค่ะ เต้นรำไทยร้องเพลงค่ะ พี่แอนทองประสมค่ะ ห้องนอนค่ะ X-Men ค่ะ น้ำค่ะ เพราะมันห้าวแล้วมันฮาค่ะ หนูอยู่กับมันได้ ครีมบำรุงค่ะ นักแสดงค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ ตาค่ะ ข้อมือแหวนค่ะ ก็คือการทำความฝันตรงนี้ค่ะ ในด้านการบันเทิงให้สำเร็จค่ะ รำไทยเต้นร้องเพลงค่ะ อ้าวถ้าหนูบอกจะเรียกความลับเหรอคะ ตอนเป็นพี่สันทนาการอยู่มหาลัยค่ะ คือพี่เข้าใจไหมด้วยความที่หนูเป็นคนอย่างเงี้ย ก็หน้าตาก็ไม่ได้แย่อะแล้วเขาให้ไปเต้นอะไรอุบาทอุบาทน่าเกลียดน่าเกลียดอะพี่ที่มันแบบหมดสวยเลยอะคือรุ่นน้องตอนแรกก็เคารพดีๆ มันก็ไม่เคารพหนูเลยอะ ก็คือเนี่ยค่ะ เข้ามาเป็นตัวแทน 12 คนใน Academy Fantasia ค่ะ คือทำให้คุณแม่ได้สำเร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อคิวครับ วิชาธรกิมขาว V10 ครับผม ชื่อคิววีสิตครับชื่อคิวพ่อเล่นสนุกตอนเด็กๆครับตอนพ่อเล่นสนุก ตอนมีผมครับมีแล้วครับผมเรียนอยู่ศรีปทุมครับนิเทศศาสตร์ครับอายุ21ปี183หนัก68ครับครั้งที่2ครับอยู่ถึงกลางๆครับฉายา ตั๊กบริบูรณ์ครับเพราะว่าผมลักษณะเหมือนครับ24พฤศจิกา2535ครับกรุงเทพครับ พี่อ๊อฟปองศักดิ์ครับ เพลงที่ชอบ โดยไม่มีเธอครับอยากได้แป้งไฟสีชมพูครับชื่อรุ่นนี้ใครได้ครับพี่เมย์ครับอยากจิ้นกับหมวยครับ งานอดิเรกชอบดูหนังฟังเพลงครับเล่นกีฬาฟิตเนสดาราคนโปรดดาราคนโปรดดาราคนโปรด ดาราคนโปรดพี่อัมพัชราภาครับมุมโปรดในบ้านตัวเอง โต๊ะคอมครับหนังเรื่องโปรดX-Men ครับเลือกพี่เมย์ครับเขาเฮฮาดีครับของที่ต้องพกเข้าบ้านกางเกงในครับได้เป็นนักร้องนักแสดงครับอาหารจานโปรดลาบหมูครับกะเพราหมูครับ หอยลายผัดพริกเผาครับ หน้าตาครับหน้าตาครับ หน้าตาครับหน้าตาครับ ต้มหูครับ ทำงานวงการบันเทิงครับร้องเพลงครับบ้าบอครับ ผม ความลับที่ไม่เคยบอกใคร อะไรวะความลับที่ไม่เคยบอกใคร ผมเคยตดในลิฟต์ตดในลิฟต์ตดในลิฟต์ครับ ตดในลิฟต์นี่แหละครับผมในที่สุดได้เป็นตัวจริง12นักล่าฝันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ กันกุณปัญญากิตินันท์นะคะ V11 AF11 ค่ะ ชื่อน้ำ V11 ค่ะ ดวงไม่ถูกกับน้ำค่ะ แม่เลยให้ชื่อลูกน้ำเขาจะได้รักเรา มีแล้วค่ะ ธรรมศาสตร์ค่ะ 19 ปีสูง 167 น้ำหนัก 52 ค่ะ ครั้งที่ 2 ค่ะ นั่นสิค่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะ หนูจะทำให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันละค่ะ ลีน้ำค่ะ แม่เปลี่ยนชื่อให้เป็นลี่ตอนขึ้นปีหนึ่งค่ะ แต่รู้สึกว่าแปลกๆไงไม่รู้ก็เลยใช้ทั้งลี่ทั้งน้ำ คนก็เรียกลีน้ำค่ะ 6 พฤศจิกายน 2537 ค่ะ นครราชสีมาค่ะ ชอบพี่บอยวิษณุแล้วก็พี่ปออนนบค่ะ หนูชอบเยอะค่ะ สีแดงก็ได้ค่ะหนูชอบสีแดงค่ะ ปีนี้อะค่ะ น่าจะเป็นน้องปอนค่ะ เวค่ะ งานอดิเรกอะค่ะ นอนค่ะ นอน เยอะค่ะ เยอะ เยอะค่ะ เยอะ ที่นอนหนูเนี่ยแหละค่ะ เรียลสตีลค่ะ พี่เมย์ค่ะ รู้จักกันมานานแล้วค่ะ แล้วก็พี่เขาก็คุยกับหนูรู้เรื่อง อาจจะเล่นดนตรีคุยร้องเพลงไปเรื่อยๆก็ได้ข้าวพวงค่ะ หมอนข้างค่ะ <laughs> เป็นอะไรก็ได้ค่ะ หนูทำได้หมดค่ะ ต้มยำกุ้งค่ะ จมูกค่ะแหวนค่ะแหวน เลี้ยงพ่อแม่ด้วยตัวหนูเองค่ะเป็นคนตลกค่ะตลกค่ะความลับเหรอคะ หนูไม่ค่อยมีความลับกับใครหนูจะบอกตลอดจะมีสักคนหนึ่งที่รู้ความลับของหนูอะค่ะ หนูไป รายการ แล้วหนูลองร้องอยู่แล้วซิปมันก็ไหลค่ะแล้วหนูก็ออกทีวีทั้งซิปไหลอย่างนั้นทุกคนก็พยายามเตือนหนูแล้ว หนูก็ยังซิปไหลอยู่อะค่ะเริ่มหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แล้วค่ะแล้วก็มาติดหนี้อาจจะช่วยที่บ้านได้นิดหน่อยก็ยังดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาธิดาปิ่นสินชัยเอมค่ะ V12 เอม V12 ค่ะ คุณพ่อชอบยิงปืนเลยตั้งเอมค่ะ ไม่มีค่ะ เรียนตอนนี้จบที่นิเทศจุฬาค่ะ อายุ 21 ส่วนสูง 166 167 ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็น้ำหนัก 49 50 ค่ะ ครั้งที่ 2 ค่ะ จะอยู่ถึงวิสุดท้ายค่ะฉายาเอมผิวแทนค่ะ ที่มาเพราะว่าเราผิวสีไม่เหมือนเพื่อนค่ะ 18 09 1992 ค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ ที่ซานิค่ะ เพลงสากลค่ะ เพลงเต้นค่ะ ได้ป้ายไฟสีชมพูค่ะ ตัวเองค่ะ ไม่อยากจิ้นค่ะ อ๋อ เล่นเปียโนค่ะ แล้วก็เต้นค่ะ ดาราคนโปรดเบลคไลฟ์ลีค่ะ เตียงนอนค่ะไททานิกค่ะ น้ำค่ะ เพราะว่าน้ำเหมือนกันนะคะ ชิวๆค่ะ ตุ๊กตาซิมสันค่ะ เป็นนักร้องแดนซ์ค่ะ แกงส้มค่ะ ขาค่ะ แหวนค่ะ เป็นนักร้องมีชื่อเสียงมีคุณภาพค่ะ ร้องเต้นเล่นตีพูดภาษาอังกฤษค่ะ ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกครับ
ไม่บอกค่ะความลับค่ะ น่าที่สุด ไม่รู้ว่าพี่ เรื่องน่าที่สุดเหรอ ไม่มีอ่ะภูมิใจเข้า AF11 เลยค่ะ